ขอดูตู้ลำโพงนะครับ NONAME สิบแปด นิ้วตัวท็อปหน่อยนะครับว่าข้างในเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมก็จะแกะให้ดูเลยนะครับซึ่งที่อยู่ตรงหน้าผมก็จะมีอยู่สองรุ่นนะครับนั่นก็คือตัวท็อปกับตัวรองท็อปนะครับตัวท็อปนะครับด้านข้างจะเป็น หูจับเหล็กนะครับนี่ตัวท็อปนะครับตัวรองท็อปมันจะเป็นหูจับธรรมดานะครับ อ่านะครับวันนี้ผมจะมาแกะเฉพาะตัวท็อปให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูขนาดกันก่อนเลยนะครับ ตัวท็อปนะครับความกว้างห้าสิบสี่นะครับ ความลึก อ่ะ เกาะไม่อยู่ครับเกาะไม่อยู่ แปดสิบนะครับ ความสูง จากขอบเหล็กนะครับถึงมาหกสิบสี่นะครับประมาณหกสิบสี่โดยประมาณนะครับด้านหน้าก็จะเป็นตะแกรงปั๊มนะครับฟิลเตอร์ข้างในนะครับ NONAME สิบแปดนิ้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย ตัวท็อปนะครับสำหรับตัวซีรีส์นี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเพจเหล็กนะครับมี speakon มาด้วยนะครับเผื่อท่านไหนที่ซื้อตู้เปล่าไปนะครับเอาเฉพาะสายนะครับไปต่อเลย เพราะว่าทาง NONAME ก็แถมเพจไปให้ โอเคครับมาละ เดี๋ยวเรามาแกะกัน ต้องใช้วิชามัน นี่ นี่นะครับวันนี้ก็คือข้างในของตู้ NONAME สิบแปด นิ้วตัวท็อป แล้วก็ทาง NONAME นะครับของช่างแม็กนี่ก็แถมน็อตขันฝาหลังมาให้ด้วยแถมมาให้เลยนะครับหนึ่งถุง ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ รายละเอียดการเก็บงานนะครับสวยงาม สวยงามนะครับมี mark วงกลมตรงนี้ให้ด้วย ไม่ให้ดอกลำโพงเลื่อนไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเยอะนะครับก็ให้อยู่ใน center ที่วงกลมไว้ ดอกลำโพงด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพจ เป็นเพจเหล็กมีดามตรงนี้ให้ด้วย อ่าโอเคครับอันนี้ก็เป็นหูจับ สวยงามนะครับสำหรับภายในของตู้ลำโพง NONAME สิบแปด นิ้ว ตัวท็อปครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับตัวรองท็อปก็ไม่ต่างกันนะเดียวกันนะครับผมโอเคครับใครที่สนใจตู้ลำโพงนะครับ NONAME ไม่ว่าจะเป็นตัว รองท็อปหรือตัวท็อปนะครับตัวรองท็อปราคาหนึ่งใบอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาทนะครับตู้เปล่านะครับ สามพันหกร้อย บาท ตัวท็อปราคาอยู่ที่ใบละ สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาทใครสนใจตัวไหนก็สั่งซื้อได้นะครับที่ร้านฮิปโปออดิโอครับผมใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับที่นี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ที่หน้าครับผมสวัสดีครับ